นี่นะฮะเป็นเครื่องไดเรกนะครับผมนะฮะเป็นเครื่องที่ทำเองนะ ก็มาดูการลงสีนะครับของร้านนะครับ ในขณะที่ผมทำอยู่เนาะ ก็ปกติครับผมไล่สีปกตินะฮะ ไม่ได้สอนใครนะครับแค่มาแชร์เขาเรียกว่าแชร์การทำงานเนาะ เน้นตรงชิ้นงานให้ดูหน่อย เน้นการลงสี ไม่ต้องไปกดแรงนะครับ มาดูนี่ต่อ เข้ามาดูสวิตช์ใกล้ๆมา โอเค ไม่ต้องไปกดมากนะครับแค่เขี่ยๆแค่นั้นเอง แค่นี้สีมันก็ติดละ ฝากด้วยนะครับ ต้นชาโดแททู ท่ารถตู้หนองแคนะครับผมสระบุรีครับ สนใจก็มาได้ครับ